สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย ตอนนี้นวล พารวยกับมากราบนมัสการปู่เดือนหรือพ่อจ่ำเดือนค่ะ ปู่เดือนเพิ่นก็มีตัวดับตัวดีมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าล่ะค่ะ ไป กราบนมัสการปู่เดือนนำกันงวด มีคนโศกหมานนำปู่อยู่ค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะ ก็มาฟังต่องวดนี้ว่า ปู่สิฝันว่างใดหรือปู่ไปขอจากภูมิใดมา ก็ไปฟัง ปู่เพิ่นเว้าให้ฟังพร้อมกันค่ะ
ต้องมัน
นมัสการครับปู่
กราบนมัสการค่ะ
เอาจะเลื่อนพรมีแห้งมีโชคมีลาภแน่ได้คือหมูแน่ตัว หมูมานุ่งกันหมูคนได้มันเหรอ
เข้าแปลผิด
แต่ผิดแล้ว
แปลเป็นเจ็ดหนึ่งเนาะ
อืม
แต่บ่เป็นหยัง
คันว่าเพิ่นตายแล้วมันก็ต้องเป็นศูนย์เนาะ
เนื้อว่าตีศูนย์เนี่ย้
โอ
บ่เป็นหยัง
เนี่ยนี่ก็เอาอายุไปตี เราก็ถืออยู่ที่หลัง
เอาอายุไปตีดิ
แล้วถามอายุจำไม่แล้ววันนี้ว่าฉันนี่เอาเอาเลี้ยงเขาซะเกิน
ครับ
จ้า
อืม
บัดนี้ ปูได้แนวทางมาแล้วบ่ปู
มีแนวทางอยู่แต่ว่าบ่ปากซื้อไปหุ่นกับไปเบิ่งไปฟัง
โอ้ปูได้ก่อนแล้วบ่
ได้คอนแล้ว
อืม
บ่ปากได้ซื้อ งวดนี้ก็คือว่าสิให้พวกญาติพวกโยมพวกยูทูบเฮานี่ล่ะ พี่น้องกว้างฝ่ายไปจักเสียงไหนแนแนวทางให้คือว่าเลขบ่หลายดอก ก็คือเก่าน่ะสี่หกแปดเท่านั้น
สี่หกแปด
อืม
สี่หกแปดเท่านั้นมัน เลขสามตัวล่างก็คือจะเป็นหกห้าไปจังซี่
ล่างหกหา
นี่เท่านั้น
มันมันเป็นก็เป็นยังสั้นที่ปู
บ่หลายหาง
เป็นไปจังซั่นตัว้
โอ
สี่หกแปด
นี่ก็เลขพุ่มเลขที่คนนี้กันนะ
อืม
ว่ามันก็ พุ่มห้องมันก็บ่ยากหรอกมันก็
อันนี้เป็นเลขฝันหรือเลขไปขอมาปู
เนี่ยเลขที่เลขพุ่มเพิ่นนะ
เลขพุ่ม
อืม
เป็นเลขพุ่มเพิ่นมาให้
เด็กพุ่ม
วันนี้บ่ได้ฝันนี่
บ่ได้ฝันคือหวดบางหนึ่งได้ติ
อืม
บ่ฝันนี่ฝันก็มีมากฮะ
ขอน้ำพุ่ม
แต่ว่าก็เป็นจังซั่นละสี่หกแปดนี่แหละ
สี่หกแปด
ข้อยก็ขึ้นมักอยู่คือกันอยู่
เพราะมันสิมางวดนี้บ่หกแปด
เห็นเห็นเป็นโตเลยบ่ปูนี่
หืม
ไปขอได้เป็นโตหรือมากกว่าสิบ
บ่กระซิบนั่น เห็นนะ
เห็นเป็นโตเลยบ่มันเลขกระสิบ
อืม
เออ ก็คือ ขึ้นมากนี่แหละเขาสลับให้มันเปลี่ยนแล้วรอบ
อืม
สลับมันดี
เท่าไรก็ สี่หกแปด
สี่หกแปดตัวนะปูนะ
สี่หกแปดเลขล่างหกห้า
สี่หกแปด
หกห้าถ้ากลับก็เป็นเก้าห้า
มันเก้ากับหกมันตัวเดียวกันนี่
จ้า สี่หกแปด
สี่หกแปด
ซื้อหกห้าก็ต้องได้ซื้อเก้าห้านั่น
แต่ว่า หกห้านี่ มักนี่พอเลย
หกห้า
นี่เป็นไห้มาเป็นตัวได้แล้วหกห้า
อืม
คือกัน
สี่หกแปด
แต่ว่ามัน
ห้า
มันก็งามนี่เนาะปูเนาะ
โอ้เรียกงามหก
อืม
หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเด้อเลขนะจับหัวกับหางเอาพี่น้อง
ห้า
เอฟ ซี ก็ได้มันก็แน่นอนบ่ได้เนาะ
เดี๋ยวนี้นอนมาได้แต่ว่าก็ ว่าเขาบอกกันอะไรนี่ไปสั้นก็จะว่ายไปเรื่อยๆอย่างที่ละ
ครับ
มันก็จังไรมันเฮ็ดมาแล้วนี่เนาะ
แมน
ญาติโยมก็คนอย่างว่าก็ยินดียินดอนน้ำเพิ่นมันล่ะไปมากก็ด
ก็มาเรื่อยอยู่พ่อปานนั้นนะติปู
ี มา ไอ้เจ้าก็ลอยมาอยู่ที่ทั้งคน
อืม
ย่างทั้งไก่วันสอดนะ อืมมันสิมา
ทางไกลก็มาเรื่อยโทรเรื่อยมันบ่ปู
ช่วงนั้นมันใส่เธอสายโทรศัพท์นี่ทั้งไก่
แมน
ผู้ใดก็ได้บ่ได้ก็บ่ได้ แต่คนลำบากนี่ได้ผู้เดียวท่านตัว
บ้านเฮาเนี่ย
อืมผู้หัวดีนะเราแต่ก็เราหัวดีเนาะ
เพิ่นแปลเป็น
อืม
อืม เดี๋ยวมันก็มีอย่างสั้นล่ะ คิดว่าคอยได้ยินว่าเขาเจ้ามาบอกว่าปู่นี่ว่าสงสัยย้ายมาหา ที่มาหาปู่สั่นเจ้าว่า เบิ่งท่าทางเราถือเลขข้างปู่คักคักหัวเห็นนี่ มาแล้ววันพ่อกันนี่มาหลายเที่ยหรอก
อืม
อยู่ว่าเราไปสักคน
อืม
อืม
วันนี้มีคนบอกว่า ว่าเราสิถืออยู่ที่เราเรียกมันเพิ่นถืออยู่หัวสั่น
อืม
ถือน้ำปูแล้วไปนะก็เท่านั้นละ
ผู้แปลผู้แปลเป็นถึกแล้วเดิ
อืม แต่ว่าวันนี้เขาก็พิจารณาดี
วันนี้เห็นบ่ได้แปลยากแล้วนี่มีแต่โยมรอดแล้วนี่เนาะปูเนาะ
อันนี้เขาก็หกประตู
พิจารณา
อืมก็ตัด
นบ่
พิจารณาดี
เอา
อืม
แต่ว่า
สี่หกแปดนี่ตัดหกประตูก็ได้
คน อืม
หมุนหกประตู
ซื้อหกประตูหมุนหกประตู
เลขสามตัวมีแต่หกประตูเลย
ครับหมุนหกประตูเอา
ว่าต่ำตัวนึงก็ต้องตัวนึงล่ะ
คันเอาหมุนเบิ่งดูสิหมุนให้
หมุนเลย
อย่าไปหมุนดอกมันหลาย
เดี๋ยวว่าหมุนเดี๋ยวว่าหมุน
แบบ
หมุนรถ
ให้คน
วิเคราะห์
ละนอนบ่หลายดอก
ไปหมุนเอา
เพิ่นเฮ็ดเอา
สี่หก สี่แปด หกแปดมีเท่านี้ตัว มันบ่หลายดิล่ะ
อืม
นั่น
แม่นบัดนี้เพิ่นก็สิสะดวกกลับเอง
เพิ่นสิกลับเอา อืมเพิ่นสิกลับเอาดอก เฮาซื้อเลขเฮาต้องกลับอยู่แล้ว
เนี่ย ระวังเนี่ยมันจะรอดเด้อระวังหนีรอดก็ได้เด้อ
อืม
มันมีอยู่นี่ยังไงขอเดียวเบิ่งอยู่นี่มันรอดหามันรอด อืม
เอาหา
น้ำมันหลอด
หามันรอดนี่
เก้าห้า
หกกับเก้า
นะ
นะ
มันรอดมันเสียดายแต่นี่แต่มันกัน
อืม
นอนบ่หลับผมนี่ก็มีบอกเลยว่ามันเหนื่อย
สี่หกสี่แปด
เห็นว่าสี่เจ็ดสี่ห้า
หกสี่
โอ้นี่เลย
หกสี่สี่หกแปดสี่สี่แปด
อืมครับเอา อืม
นี่ละ
ครบแล้วครบแล้ว
หกแปดแปดหก
บ่รอดบ้านนี้
หกห้าห้าหกเก้าห้าห้าเก้าเนี่ย ประมาณ
เพิ่นสิกลับเอาดอกนี่พี่น้อง
อืมเอฟซี
แต่ว่าพระเจ้าสิว่ามันหลายบ่เด็ก
บ่
บ่หลาย
คันคันคันซึมไรบ่ตีว่าหลายใครอยู่ใครก็บ่เคยได้ให้คนหลายนี่ดิพวก
บ่หลายปู
จ้า
เจ้ากลับเอาซื่อนี่เนาะ
อืมที่จริงเลขปูก็มีหางหางเดียวละสาม
จ้าแม่น
อืมมัน
บนหกสามตัวมีหางเดียวสองตัวก็หางเดียว
มันบ่หลายนี่
ที่จริงเลขปูมีแต่สี่หกแปดกับ
อืม
หกหกห้า
หกห้าเท่านี้แต่แอดมินมา
อืม
ตีออกให้ซื่อๆเด้อพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ก็ได้
อืม
แต่ว่าคันว่ามันหลายหรือบ่มักก็เอาตรงๆรถก็ได้คันมั่นใจเนาะค่ะ
อืม ตัวขีดเส้นใต้ไว้รวด
สี่หกแปดกับหกห้า
ครับเลข
เรียกข่อยขอน้ำเพิ่นข่อยบ่เคยขอหลายดอกขอแต่ซ้ำนี่หลายคือเฮาตีเอาซื่อๆเนาะ
เลขปูบ่หลายตูเด้อ จ้า
ครับ
เอาอ้อมหานะ
เฮาอ้อมไว้ละเดียว
อ้อมไว้กันไว้ซื่อๆดินี่ เลขปูมีเท่านี้เด้อขีดเส้นใต้ให้อยู่นี่
ครับสี่หกแปดกับหกห้าครับ
แต่ว่า ความภาคภูมิดีใจคือว่าดีใจน้ำเทพน้ำภูมิเพิ่นนี่ ใครแม่นคนเฮานี่ก็ว่าห่วย ก็เคารพนับถือกันฮักแพงกันดีใจหลายมีความภาคภูมิใจในใจคือสิบอกบ่ได้ดอกกันนี่
ครับ
จ้า
จ้า
อืม
ก็สิแล้วน้ำเพิ่นไปประจำว่าถามก็ได้ดอกแต่ว่ามั่นใจข่อย
จ้า
จ้า
ภูมิมองนี่คือว่าดีที่สุดของข่อย
อืม
เพิ่นก็คือกันกับเฮาเพิ่นได้อยากได้สันน้ำข่อยเด้
จ้า
อืมครับ
ไปข่อยเว้าประชาสัมพันธ์นะนี่ข่อยเว้าบ่ได้ว่าไปนั่งถ้ำนั่งเทิมเนี่ย
จ้า
คือคนเฮานี่เฮาเว้า
ไปนั่งคุยกันโลด
เว้ากันย่อๆซำนี้ละบ่เว้าหลายบ่
เข้าเข้าไปสื่อสารเอา
บ่อะไรระบุแต่ว่าก็ เอาตัวนี้ลงไปใส่อีกสักไป
ตัวใดปู
ห้าแปดแปดห้าไป
ห้าแปดแปดห้า
อืม
อืมอืม
อืมตัวแถม
ห้าแปดแปดห้า
เอา
แถมให้ได้แถมแถม
แถมเด้อค่ะ
อืม
อืม
กูแล้วก็นิ่ง
เอาสิ ไปก็อยากให้พระเจ้าได้คือกัน
จ้า
เจ็ดห้าแปด
ห้าแปดแปดห้า
แต่หมู่เขาเจ้าให้ซื้อ
เอาผู้กลับให้
เลขล็อกเพิ่นก็ซื้อดอก
แมน
แมน
ยังหลายสิบตัวเท่าตัวเขาเจ้าให้ซื้อ
เอาเขียนตัว
อืม
เอา
ใหญ่ๆให้บัดนี้
ทำมันละ
อันนี้คักแล้วเราบ่หลายดอก
บ่หลายบ่หลายเลขบ่หลายจ้า
เลขบ่หลายนะ
มันสิย่านคะนิ่งเคียงเคียงหางถือมันก็เสียใจคันไม่ซื้อ
ครับ
หาที่บทที่เฮาที่เพิ่นคือกันนู่นล่ะ
อ่ะนี่เนาะ
แมน
แต่เพิ่นมาน้ำกันเพิ่นยังได้เฮาบ่ได้ก็เฮาเอามาเองตัวบัด
จ้าเอาไม่เอางวดนี้
แก้แก้มาเองตัว
ตั้งหลักใหม่เนาะปูเนาะ
ถ้าว่าเลขอันนี้งาม
เลขงามงวดนี้เลขงามปู
เลขปูงาม
งามคัก เข้าแล้วล่ะงวดนี้
นี่ เลขวันนี้เป็นนั่นตัวเป็นพิสดารเนี่ยว่าซ้ำนี่เลขวัน
แต่ว่าก็บอกว่าได้ดอกติ
บอกอะไร ใหญ่ว่าก็
อืม
เนี่ยจากอะไรต่อได้วะ
เลขงวดนี้ แปลกพิสดารพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ก็ถือว่าเลขสวยงามครับเลขปูไห่ ปูขอจากเทพจากภูมิมากกับสี่หกแปดหกห้าเด้อครับ กับห้าแปดครับ นี่เท่านี้แต่ว่านอกนั้นทางแอดมินแยกให้ครับ แยกมาให้ ถ้าพี่น้องมักชอบ เอาไปลงทุนได้เด้อครับพี่น้องถ้ามักชอบถ้าว่ามักก็เลื่อนผ่าน มักชอบตัวใด แต่พี่น้องก็ไปวิเคราะห์เองครับตัว ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ให้วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่พี่น้องสิลงทุนเนาะครับ เอาสำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับให้รวยๆเฮงๆครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ